ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ วันหยุด นะครับเรา พามา ตกปลากันที่ทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยของเรานี่เองนะครับ วันนี้ เราจะมาตามล่าหาปลาเนื้ออ่อนปลาค้าวปลาแดงปลาน้ำเงินนะครับ หรือปลากาย ก็มีปลาล่า ล่าเนื้อล่าเหยื่อทุกชนิดเลยนะครับ มีแบบโอ้โหหลายอย่างมากปลากดปลาช่อนชะโดมีหมดนะครับที่นี่ อ่า วันนี้เราก็จะมาตีเหยื่อปลอม ก็โอเคครับยามเช้าบรรยากาศสดชื่นมากวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปตามชมกันเลย โอ้โห นะครับ <laughs> โดนปลาแปบ นี่นะครับโอ้โหปลาแปบตัวเบิ่มเลย ตัวเป็นปลาทูเลยนะครับ ปลาแปบกัด เอ่อ King Frog Vibration Junior โอ้โห ปลาตัวแรกยามเช้านะครับ ปลาแปบ เดี๋ยวปล่อยนะครับ ตามชมกันต่อ อุ้ยเข้าหากัน ตัวอะไร โอ้โห ปลาช่อนใหญ่ครับ ปลาช่อนใหญ่ ไปเลย เบ็ดตัวมันเล็กนะ ช่อนใหญ่กัด โอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ กดอย่างเดียวเลย กัด เอ่อ Vibration Junior โอ้โห